นี่ครับ อ่า อันนี้จะให้ดูนะครับ อันนี้ช่วงเริ่มต้นของการจุดจุดเตานะครับ เห็นไหมครับ ถ่านอัดแท่ง ในส่วนตัวผมผมจะไม่เรียกว่าถ่านไร้ควันนะครับ เพราะว่ามันเป็นถ่านอัดแท่งที่มีส่วนผสมของแป้งมันเนาะ เราก็รู้อยู่แล้วว่า ผสมแป้งมันนะครับ คือถ้าแป้งมันมันไม่สุกดีเนาะ มันไปเป็นแค่ตัวเหนียวๆเฉยๆเนี่ย เวลาจุดมันก็จะมีควันแบบนี้ เพราะว่าแป้งมันมันก็ยังเป็น เป็นอินทรีย์สารอยู่นะครับ แป้งดิบเนี่ย เวลาจุดมาโดนความร้อนมันก็จะมีการเผาไหม้ ก็ยังเป็นควันอยู่เป็นปกตินะครับ ตัวนี้ มันจะได้ที่มาอธิบายนี้เพื่อให้เข้าใจว่ามันต้องแยกกันนะครับ ระหว่างถ่านไร้ควัน ถ่านอัดแท่ง ถ่านอัดแท่งไร้ควัน คือมันจะไร้ควันเมื่อตอนมันตัวแป้งมันเนี่ยลุกไหม้เสร็จแล้วนะครับ ลุกไหม้เสร็จแล้วนะครับ เน้นนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คืออย่างพวกกลุ่มโรงงานใหญ่ๆเนี่ย กระบวนการผลิตเขาอาจจะใช้ความร้อนในการผลิตจนตัวแป้งเนี่ยเรียกว่าสุก มันเหมือนเวลาเราทำราดหน้า แล้วเราไปกวนแป้งจนสุก ลักษณะนั้นครับ ซึ่งกระบวนการผลิตระดับอุตสาหกรรมเนี่ย เขาสามารถทำแบบนั้นได้ แต่อันนี้เราผลิตแบบ แบบอะไรเป็นอุตสาหกรรมแต่อุตสาหกรรมครัวเรือน ซึ่งตัวเทคโนโลยีตัวอะไรก็จะประหยัดกว่า มันก็ส่วนใหญ่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ส่วนว่าเอ๊ะแล้วมันจะไร้ควันตอนไหนก็คือหลังจากมันลุกเห็นไหมครับ มันเริ่มแดงเนี่ย อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวควันก็หมด พอควันหมดปุ๊บถ่านจะแดงหมดอย่างเดียว ตัวนั้นแหละครับถึงจะเป็นไร้ควัน ถ้าโดยปกติร้านปิ้งย่างเขาก็เขาก็มาจุดอย่างนี้แหละ จุดเสร็จก็ถึงจะคีบไปใส่เตานะครับ แต่ว่าตัวถ่านเนี่ย มันต้องมั่นใจว่าเป็นถ่านที่ผลิตได้ดีพอนะครับ ที่ว่าพอความเป็นแป้งความอะไรมันหลุดออกไปหมดแล้วมันถึงจะอ่าคือหมายถึงว่ามันยังจะสามารถเกาะตัวได้ แต่ว่าถ้ากระบวนการผลิตไม่ดีนะครับ บางท่านคีบถ่านอยากพลิกถ่าน มันพลิกไม่ได้นะครับ เพราะว่าตัวถ่านมันจะค่อนข้างร่วนนะครับ ซึ่งมันมีมันก็ขึ้นกับกระบวนการผลิตอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมจะยกให้ดูอย่างเงี้ย อันเนี้ยพอได้ แต่ก็ยังไม่ดีนัก คือมัน สามารถออกแบบให้ได้หลายอย่างครับ การผลิตเนี่ย ในกระบวนการผลิต ก็จะออกแบบว่าเอออ่ะอันนี้อาจจะเติมเติมเสร็จแล้วก็เลิกใช้ไปเลยก็ไม่ต้องแน่นมาก มันจะอาศัยว่า ติดง่ายนะครับ อันนี้ติดง่ายร้อนเร็ว แบบนี้ครับ แต่ถ้าอีกแบบหนึ่งผลิตได้ค่อนข้างแน่นกว่านี้เนี่ย มันจะเวลาเวลาเราจุดอย่างเงี้ย มันจะติดช้าหน่อย อย่างว่าความหนาแน่นมันเยอะกว่า มันก็ค่อยๆติดไป ตัวนั้นก็ตัวก้อนเขาจะค่อนข้างที่จะ หนาแน่นแข็งแล้วก็เวลาคีบย้าย คือดูตามคลิปที่หลายๆท่านนี่เขาก็จะคีบแล้วก็โยนให้ดูนะครับว่าโอเคถ่าน ถ่านเขาสามารถ คงรูปอยู่ได้ แม้แต่มันจะติดไฟไปแล้วนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวกับกระบวนการผลิต แล้วก็วัตถุดิบครับ ของผมนี่ผมก็ไม่ได้ผลิตให้ถึงขั้นนั้น นะครับ มันสังเกตได้ตั้งแต่ตอนเราผลิตเสร็จนะครับ ถ้าผลิตเสร็จปุ๊บมาเรามาจับโยนโยนดูยังเบาๆ ความรู้สึกไม่หนาแน่น อันนั้นก็คือว่าเราผลิตได้ ไม่ถึงขั้นอ่ะแต่ถ้า เราเอามาแล้วโยนโยนดูมาเคาะเคาะจับจับดูก้อนมันจะหนักหน่อยอ่ะแบบนั้นแสดงว่าโอเคแล้ว วันนี้ก็จะมาฝากประมาณแค่นี้ครับ ก่อน เดี๋ยวย่างหมูก่อน